ชุดสุกี้ตี๋น้อย อยากรู้ว่าซื้อมาทำกินเองจะคุ้มไหม เลือกเป็นน้ำดำนะน้ำใสเขาก็มี มีผักมาให้ชุดหนึ่งหมูสไลด์แล้วก็หมูเด้ง พวกลูกชิ้น น้ำจิ้มพริกกระเทียมตะเกียบ เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่จะอิ่มเหมือนไปกินที่ร้านป่ะเดี๋ยวมาลองดู หมูเขาให้มาเป็นสันคอกับสันใน เห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมง ปกติไม่ค่อยสั่งลูกชิ้นนะจะกินแต่หมูกับเนื้อ อันนี้อันตรายที่สุดในหม้อละ มามามาหมูเด้ง กินหมดแล้วน้ำจิ้มยังเหลืออยู่เลย เซตนี้สองห้าเก้าคิดว่าคุ้มไหม ถามว่าอิ่มไหมก็อิ่มแบบพอดีพอดี แต่ยังกินต่อได้